จุดเริ่มต้นของสาระนิยายเรื่องนี้ กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่ดินแดนของพระมหานคร ตรงนี้ก็เรียกกันว่าดินแดนของนคร เวสาลี องค์ราชาผู้เป็นพระประมุข คือองค์ราชาแสงดวันและพระแม่เจ้าจันวดี ทั้งสองพระองค์ได้ปกครองไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม พระบารมีของพระองค์ทั้งสองทำให้ไพร่ฟ้าประชาชน ต่างก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขกันไปตามอัตภาพ พระองค์มีพระโอรส ทรงพระนามว่าองค์ชายไวยราช แต่ในเวลานี้พระโอรสไวยราช ก็ได้จากแต่เมืองหลวง เพื่อเดินทางเข้าสู่ชนบท ศึกษาหาความรู้จากทิศาปาโมก หรือท่านผู้รู้6 เดือนแล้วที่พระโอรสได้จากแต่พระมหานคร ก็เป็นธรรมดาครับพ่อแม่ก็ย่อมมีความเป็นบ่วงห่วงใยในตัวของบุตร วันนี้ทั้งสองพระองค์ก็นั่งรับสั่งสนทนาหารือ ถึงพระโอรสที่จากเมืองหลวงไป โดยสาระรายละเอียดจะสนทนาหารือกันว่าอย่างไรบ้าง ครับพี่น้องครับจุดเริ่มต้นในสาระของนิยายธรรมะประกาศิต เราเริ่มกันตรงนี้ครับ พี่น้องติดตามหาความสุขความสำราญโดยสาระ รายละเอียดจากนิยายนับแต่เวลาบัดนี้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ เราจะขอประเดิมไม่ว่าเริ่มนิยาย โอ้แล้วกระผมนำมามอบไม้นิมนต์มิตรญา จะขอประเดิมแล้วเริ่มนิยายเพื่อมอบหมายมวลมิตรญาติ กระผมเริ่มบทบาทความสำราญ นิทานหนัง นำผลงานมอบเสนอบำเรอมิตรมวลชน นำเนตรพ้นเล่ากันฟังเราเริ่มตั้งนำปารา พระนครเวสาลี พระจอมวงศ์องค์ราชา โอไม้ว่าจอมกษัตริย์ชาติทรงคำนึงถึงโอรสราช ผู้จากแต่กรุงศรี เมื่อรุ่งแจ้งแสงตะวัน องค์ราชันและราณี มาทำหน้าที่แล้วสนทนา โอ้เราสองพระองค์มานั่งปรึกษาความ โอ้ควันจึงทรงนั่งเราปรึกษาความ นี่จันวดี ฉันเพิ่งจะค้นพบความจริงมาสัก 3-4 คืนมานี้เอง ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เธอดูรูปร่างมันซูบซีดลงไปทุกวัน ฉันคิดว่าตอนแรกนี้เธอคงจะ เจ็บป่วยอะไรทำนองนั้นแต่ก็ไม่เห็นว่าอาการมันปรากฏ ทูลกระหม่อมทรงค้นพบว่ายังไงเหรอจ๊ะ <laughs> เขานับตั้งแต่วยราชลูกของเราได้จากแต่ บ้านเมืองไปเพื่อศึกษาหาวิชาความรู้ ฉันสังเกตว่าฉันตื่นนอนขึ้นมาตอนไหนในยามค่ำคืนนี้ จะเห็นเธอนอนลืมตาอยู่ตลอดทั้งคืน กระสับกระส่ายก็คงจะคิดเป็นห่วงลูก ก็แสดงว่าชั่วเวลา6 เดือนนี้เธอไม่ได้หลับนอน ไม่ได้พักผ่อนก็เลยทำให้สุขภาพดูร่างกายมันฟ้อง ผมฉันยอมรับค่ะ นับตั้งแต่ลูกวยราชได้จากแต่เมืองหลวงไป ตลอดเวลาหม่อมฉันมีความห่วงใยและคิดถึง ฝนตกฟ้าร้องลูกจะไปอยู่ยังไง ป่าดงพงไพร เจ็บไข้ได้ป่วยข้าวปลาอาหาร มันไม่มีความ อุดมสมบูรณ์เหมือนกับอยู่กันในเมืองกับพ่อกับแม่ ทูลกระหม่อมจะไม่ทรงห่วงใยลูกเหรอจ๊ะ <laughs> เธอถามอย่างนี้ เธอจะตอบยังไง พ่อนี่มีเดี๋ยวจะไม่ห่วงใยลูก แม่ห่วงใยพ่อก็ยอมห่วงใย แต่เธออย่าลืมนะ จันวดี เราส่งลูกไปเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ ส่งลูกไปเพื่อที่จะได้เรียนรู้ในการแก้ปัญหา เธออย่าลืมว่าปัญหาของบ้านเมืองมันมากมายจีปาถะ เมื่อเขาแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆตัวเองไม่ได้ แล้วก็จะรับภาระชาติบ้านเมืองได้ยังไง คนเรามันต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องรู้การแก้ปัญหา นะ นี่6 เดือนแล้วอีก6 เดือนก็ต้องสำเร็จการศึกษาแล้ว ผมฉันมีความห่วงใยอยู่ตลอดเวลาฉันรู้ แต่เอาเธอฉันทนเห็นต่อสภาพทุกข์ทรมานของเธอไม่ไหว ก็เลยสั่งให้อำมาตย์ก็ได้ส่งข่าวด่วนไปที่สำนักวัดพรุล้อม อันเป็นที่ศึกษาของลูกเรา ส่งข่าวไปเพื่ออะไรล่ะจ๊ะ อีก15 วันนี้ลูกวยราชจะเดินทางกลับมาเยี่ยม ญาติโกโหติกาพ่อแม่ โอ้ยอีก15 วันลูก วยราชจะกลับมาแน่นอน <laughs> พอลูกจะกลับมาหน้าตาก็ยิ้มแย้มจะเตรียมเอาไว้ จะเอาอะไรมาคุยกันมีอะไรมันฉันอยากจะเห็นว่าก็มีอะไรมาอวดแม่บ้างไหมอยากจะได้ความรู้แค่ไหนจะ อ้วนท้วนสู้ผอมยังไงเอาเถอะเตรียมตัวไว้ก็แล้วกันค่ะ โอ้แล้วพระจอมวงหรือทรงปลอบใหญ่ เรานำ พระนางเจ้าหรือเข้ามาพัก แล้วยังทรงรอพระโอรสรัก จะเสด็จขึ้นหลังยังกรุงศรี อยู่ระหว่างรอคอย โอรสากลับพระบุรีออกจะตั้งนครเวสาลี แล้วไงน้องพี่ได้คอยชม แล้วโบราณว่างันสติปัญญา หนุ่ยนานี้ก็คืออาวุธวิเศษสุดซึ่งจะนำมนุษย์ ไปสู่จุดมุ่งหมาย มีวิชาแล้วความรู้ ผู้ชนะในอันตรายเราศึกษาวิชาไว้ ชีวิตย่อมได้กำไร มีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สิ่งของนี้อยู่นอกกาย เมื่อตกหล่นก็สูญหายตายแล้วเรานำไปใช้ได้ที่ไหน อันสติคือปัญญาถือว่าทรัพย์ หน่วยนาอยู่ภายในอยู่หนใดนำมาใช้ ออบโปรติดกายทุกเวลา นี่เธออย่าเท้าแต่มากินกินแล้วนอนนอน พอแล้วฟังครูสอนแล้วนำมาคิด แล้วนานาหนุ่ย อย่าเต่าแต่กินกินแล้วนอนนอน เมื่อฟังครูสอนให้รู้นำมาคิดพอสอนศิษย์ให้รู้ตื่นรู้ลึก นี่เราเรียกว่าการศึกษา มนุษย์รู้สิ่งใดไม่เต่าสู้รู้ด้วยปัญญา แต่ต้องมีหลักธรรมไว้นำพาถึงจะเรียกว่าปัญญาชน นี่ลูก ทุกๆวันเราจะต้องให้การอบรมบ่มนิสัยมอบหมายภาระหน้าที่ ฝึกให้พวกเราได้เรียนรู้ การเรียนรู้คือการเข้าใจในธรรมชาติ เมื่อเราอยู่ทุกกฎทุกเกณฑ์ทุกหลักของธรรมะหรือธรรมชาตินั้นเป็นชีวิตที่มีสุข พอมีศิษย์ถึง3 คนลูกนะหรือ5 คน อาจซึ่งเป็นพระโอรส สองราชอาณาจักรได้มาศึกษาหาความรู้กันอยู่6 เดือนเลย ในสำนักวัดพลุหล่อแม่งนี้ คนที่หนึ่งนี่คือองค์ชายไวยราชจากดินแดนของพระมหานครเวสาลี กระผมกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพครับ องค์ชายไวยราชนี่ลูก เป็นพระโอรสเพียงพระองค์เดียวของเสด็จพ่อเสด็จแม่ เพราะฉะนั้นถ้าดีก็ดีเลิศถ้าเสียก็เสียไปเลยเพราะเราคนเดียว เพราะฉะนั้นปฏิบัติภาระหน้าที่ให้สมกับที่พ่อแม่รอคอยลูกนะ ก็ผมจะรับภาระหน้าที่ตามอาจารย์สอนทุกประการครับผมที่เมืองนอง ลูกนะ นั่นคือดินแดนขนกนคร กระผมนุสิทธิ์กราบนมัสการหลวงพ่อครับ กระผมนุศาสตร์กราบนมัสการหลวงพ่อครับหนูศิษย์กับหนูศาสตร์นี่เป็นผีกับน้อง หนูศิษย์ผู้ผีหนูศาสตร์ผู้น้อง สิ่งซ่องย่างธรรมชาติให้มาแต่เราปฏิบัติภาระหน้าที่เหมือนกัน ดวงตาเรามีสองข้างใช่ไหมลูกใช่ครับ แต่หน้าที่ทั้งสองข้างของดวงตามนุษย์คือมองเห็นภาพ มันจะเห็นเป็นภาพเดียวลูก ถ้าสองข้างไม่เคยเที่ยงกันเป็นสองภาพมันจะเห็นเป็นภาพเดียว หูสองหูของมนุษย์ฟังเป็นเสียงเดียว ข้าสองข้างของมนุษย์เดินไปทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นสองพี่น้องต้องทำหน้าที่เดียวกันคือความดีความสำเร็จเหมือนกันครับไปหาพ่อแม่ลูกนะ ครับหลวงพ่อ ผมกราบขอบพระคุณครับหลวงพ่อที่ให้คำแนะนำนั่นแหละลูก แค่นี้คนที่ซี่นูนายเถง นายเถงนั้นเป็นผู้ติดตามองค์ชายไวยราช แต่พอก็ชมเชยลูกที่เธอเข้ามานั่งรับฟังความรู้ด้วยทุกวัน นะเขาถือว่าตึงจะมาเป็นผู้รับใช้เจ้านายแต่ความรู้นี้เราควรจะศึกษาไว้ ครับสาธุยันแต่วัด ผมก็ไม่มั่นใจแต่แล้วว่าวิได้ตั้งแต่ได้มีแก้ก็เรียนจะแล้วแต่ก็นั่งฟังมาจัน อาจารย์สอนองค์ชายก็จริงแต่ถ้าถามกับเพื่อนองค์ชายมาอาบน้ำที่โคนเปล่าเพื่อหวังตึงรักผมมั่ง ที่ได้ตั้งแต่ได้ก็ทำใจไปแล้ว ความรู้นี่มันน่าแก้เกินเรียนกันไม่รู้ก็แต่สนใจยอมได้ครับสาธุอาจารย์ แล้ววันนี้นายนู่นนุยไปไหนเนี่ย ยังคนก่อนไม่ใช่ หนังโยกลางลังเด้อ๋อ เรียนวิชาความรู้มันต้องหนังหน้าครูเลย มานั่งหลังครูแล้วมันได้ได้อยู่ การหนังข้างหน้าครูตามได้โอ้อ๋อ หนุ่ยไปนั่งข้างหน้าไป มานั่งข้างกูนี่ไม่ต้องบังคับก็ลูก สิ่งใดเราบังคับสิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติมันน่าดีเต็มที่ไหม นายนู่นหนุ่ยอาจจะคิดว่าหนังข้างหลังมันดี หากให้แกหนังไปให้แกรู้ว่าการหนังหน้ากับหนังหลังกว่างครู ควรที่อยู่ตรงไหนตอนนั้นเลยครับไม่ต้องบังคับเขา ศิษย์นี่ก็ครูไม่ตามแล้วยายเคยตาม ครูตามลูกศิษย์ไปโอ้ ไม่ตามเคย เป็นเดือนเอาเองนั่น งง อะไรอะนุ้ย องค์ชายสังเกตแล ครูก็ไม่ใช่รู้ไรเท่าใด แล้วไม่รู้แล้วค่อยสอนศิษย์พรือ ให้มันพูดแต่ลูก คนเราอยากพูดไรก็พูด ครูก็ไม่รู้แล้วค่อยสอนศิษย์พรือลูก แล้วรู้แล้วพักถามเราเวอเทง ลองสังเกตแล เด็กชั้นประถมก็เหมือน ไซอะ จบปริญญาลูก 1 บวก 1 มันเท่าไหร่ เด็กชายหนูนุ้ย หรือว่ามาสอนอยู่พรือยังไม่รู้ทีอะครู แล้วครูไม่ถามศิษย์แล้วจะถามใคร เออ ฟังมัน ฟังมัน แล้วไหนล่ะ ก็เรารู้แหละ พักอีมาเรียน พักถาม มาควรไม่รู้อยู่แล้ว เดี๋ยวพอตรงมัน เออ กูไม่ยังมาถามกู เออ คิดแล้ว อันผู้อำนวยการคิดว่า 48 แล้ว เด็กชายหนูนุ้ย นายอำเภอชื่ออะไร กว่าแล้วไปอยู่ทุกวันเลย จะไม่แวะขึ้นไปถาม เอา
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์ จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม